เฮ้ยก็แต่งตัวมาก็แต่งตัวมา
โอ้โหแต่งตัวมาฮาเลยฮาเลย โอ้เซอร์ไพรส์จริงว่ะเซอร์ไพรส์ไหมฮะเซอร์ไพรส์นะ
โอ้โหแต่งตัวเป็นสาวด้วยอ่ะ
เซอร์ไพรส์เลย เซอร์ไพรส์มาเลยว่ะ
โอ้
เป็นต้นไม้เอาเป็นต้นไม้ เออเห็นมาไกลๆนะ นี่ เออสวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะด้วย เออมีท่าแต่ละคนท่าแต่ละ ท่าแต่ละคนนะ เออ เออดูเดินอย่างเท่นะเดินอย่างเท่เอออย่างเฟี้ยว very good very good เดี๋ยว hot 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 แล้ว hot hot นะ hot เออ hot เออ เออ
โอเค
โคซี่จริตไม่ไหว
วีเขินน่ะ
โคซี่จริตไม่ไหว
วีเขินแบบแก้มแดงเลยอ่ะวีเขินมากอ่ะทุกคน
นี่นี่ดูรูปโห เออนี่ดูรูปเป็นไงเหมือนไหมเออดูจากรูปดิเออดูดิดูจากรูปเอาไงล่ะ ดูจากรูป มาเป็นชุด maid นะเป็นชุด maid เลยเออน่ารักน่ารักน่ารัก เออแคป ให้หน่อยแคปให้หน่อย เออกอดพอดีน่ารักน่ารักน่ารักเออกอดให้แล้วทุกคนกอดให้แล้ว กอดให้แล้ว ไซยอนโหไซยอนเซ็นยับเลยนะไซยอนเซ็นยับเลยมาเป็นแนวต้นไม้นะต้นไม้แบบนี้ต้นไม้ <laughs> วีแต่งหญิงสวยมากนะเป็นชุด maid เป็นชุด maid น่ารักไหมเออเป็นชุด maid น่ารักน่ารักนะน่ารัก เออโอเคปะโอเคปะอันนี้ท่านนึกภาพไม่ออกนะ ดูกระเป๋าใช่ไหมกระเป๋าออกกระเป๋านางนี่กระเป๋าเดี๋ยวโชว์กระเป๋า ฮัลโหล เสื้อซังมินเสื้อซังมินเออ นี่เออ <laughs> ปิดต้องปิดต้องปิดไว้ต้องปิด <laughs> จะถูก็ไม่ออกนะสกรีนเลยนะถูไม่ออก อ๋อดีโอเคเฉยเลย <laughs> โตโต โอ้ย
No, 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 no. ไม่เป็นคลี
อ๋อชอบแบบนี้ แต่จริตโคซี่เนี่ยเอาเรื่องอ่ะ จริตใช้ได้ เดี๋ยวจริตใช้ได้นะ เออจริงแต่งตัวเข้ากับลายมันฮะ เอออันนี้คือรูปนี่ before after นะ before after ดูท่าเลย <laughs> น่ารักเลย good thank you น้อยเต็มไปหมดเลยนี่หนักบ๊ายบาย น้องดีใจรู้สึกเลยนะคนนี้ดีใจนะของเต็มไม้จริงของเต็มไม้เต็มมือเลย ใส่คนนี้บ้าง
Just smile, smile. Hey, you too. Yeah. I'm fine, I'm fine.
โอ้คนนี้ดีใจ ดีใจดีใจ เออ
Oh, I cry.
I cry happy cry happy cry
Oh my god.
โอ้ ดูดิของเยอะจริงนะของจริงๆเออได้น้องใครไม่ถึงนะน้องดีใจ น้องจะร้องไห้เดี๋ยวเราร้องตาม thank you น้องบอก thank you นะ thank you ได้ครับเดี๋ยวให้พี่บัส ให้บัสกี้ทักทายนะโอเค
ใจใจ
ดีใจ happy very happy โอ้โอ้ย ได้ช็อตแล้วเออละลายละลายจีจี้จีจี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออโอ้ very nice เออ เออเผลอเมื่อกี้เผลอเมื่อกี้เผลอ เออเมื่อกี้เผลอนิดนึง
เออพี่โต
very hot very hot เออมาแบบ so cute so cute นี่แต่แนแนวแต่แนแนวแนวแนว น่ารักน่ารักน่ารักถ่ายไปเรื่อยๆไม่ร้อนโหขนาดร้อนยังเต้นได้อีกนะ so hot อ่ะ เออ I love Thailand มาแล้วมาแล้วนะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้จีจี้ไม่เคยยอมเลยจีจี้ไม่ยอมอ่ะจีจี้ไม่ยอมไอ้ I love Thailand เลย เออ อ่ะ เออ ไปเอาเพลงใส่เอาทุกคนไปเอาเพลงใส่เอา เออไปเอาเพลงใส่เอา thank you thank you ดูจีจี้เด็กจีจี้นี่แสบสุดเลย จีจี้นี่แสบสุดตวงนะ ฉันละคืน โอ้ no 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 no
โอเคนี่นะพี่โดม
อ่ะ
น้องตัวไหนนะ
bye bye ครับ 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 bye bye นะฮะ bye bye ทุกคนนะ มาพี่ม่วงก็มาเข้ากล้อง